สวัสดีครับ สวัสดีกันนอนยามค่ำๆครับแลงๆค่ำๆแลงๆเนาะ มื้อนี้ก็ พามาอัปเดตน้ำคือเก่าครับน้ำก็ลดลงแล้วครับผมลดลงประมาณสักสองเซนครับ ก็เหลืออีกหลายเติบครับผมเหลืออีกสิบกว่าเซนเนาะก็สิ จั่งสิเข้าภาวะปกติครับผมคันฝนบ่ตกก็น่าสิ น่าสิลดลงไปเรื่อยๆตอนก็ย่างน้ำเล่นแถวนี้ครับกำลังสิเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้มีเมนู ปิ้งไก่ก้อยใส่บักม่วงครับผม เนื้อเนื้อหน้าอกไก่เขาเอิ้นสันไก่ว่าซั้น หน้าอกเล็กมันนั่นครับผมมาปิ้ง ย่างหอมๆจักหน่อยครับไปก้อยใส่บักม่วงแซ่บๆครับผม ตอนนี้ก็จุดเตาค้าง อ่าเหล็กย่างไว้แล้วครับผมเหล็กปิ้งไว้เนาะไปมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวย่างนะครับ ย่างก็ย่างง่ายๆคือเก่าครับ ที่เก่าและที่เดิมตะแกรงก็ล้างเรียบร้อยครับผมโอ้ยร้อน เนื้ออกไก่ครับ ใส่มือเลยครับผม ร้อนร้อนร้อน ก็โรยเกลือเล็กน้อยครับผมให้มันมีรสชาตินิดหนึ่งครับผมแล้วก็ย่างครับย่างสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมบ่ให้สุกจนแห้งเนาะแล้วก็ไปยำครับผมไปหั่นยำ ก้อยใส่บักม่วงครับ ขาว เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองงามแล้วครับผม ได้ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็ถ้ามันเหลืองสุกงามๆครับผม ไฟอ่อนๆครับ อันนี้นั่งอยู่ ใจเย็นๆไปเรื่อยครับไฟอ่อนๆไปแซ่บๆครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เหลืองอ้อยๆก็เกือบไหม้ไปแน่ครับ ก้านกล้วยก็ทิ้งแล้วครับผมเพราะว่า อันนี้เราแห้งแล้วเนาะ เนื้อเราแห้งแล้วไก่เราแห้งแล้วเราก็ทิ้งเลยครับบ่ติดตะแกรงแล้วบ่ดำแล้วที่ดำๆก็คือ ไหม้นิดหนึ่งครับผมไหม้ครับ ก็เดี๋ยวตัดออกครับผมสุกแล้วครับผมเดี๋ยว ตอนเย็นจักหน่อยหนึ่งครับจั่งสิเอาขึ้นไปหั่นไปเฮ็ดกับข้าวกินครับผม ถ่านก็เดี๋ยวเก็บถ่านครับมันยังย่างต่อแล้วเนาะ ก็มีมื้อนี้มีเมนูไก่ก็สองอย่างครับผมก้อยไก่แล้วก็หมักไก่ไว้ครับชุบแป้งทอดชุบแป้งไว้แล้วเดี๋ยวไปทอดไก่ให้ลูกพร้อมครับผม ก้อยใส่บักม่วงแซ่บๆครับผมเดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับเด้อ น้ำลดลงแหน่แล้วก็ เหลือใจชื้นขึ้นมานิดนึงครับคันว่าฝนบ่ตกมาเนาะ คันน้ำเหนือบ่ลงมาอีกครับผมก็คงสิบ่ได้เอารถออกไปข้างนอกเนาะเพราะว่าก็ลงหลายครับ ลงหลายแล้ว ค่ำมาแลงมาอยู่บ้านก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่แหละครับผม กินข้าวแล้วก็รับแยกย้ายกันนอนครับ นี่ก็เตรียมของขึ้นไปเฮ็ดงานมื้ออื่นแล้วครับ บันได มีเนียมสามตัวครับผมใส่รถไว้แล้ว อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่ไปเฮ็ดงานก็ เอาใส่รถไว้แล้วเนาะก็เลยบ่ได้เอาลงครับบ่มีหยังครับไปเบิ่งหน้างานแล้วเตรียมอุปกรณ์ทั้งพุ่นไว้แล้วสั่ง ไว้แล้วครับผมสั่งของไว้แล้วแล้วก็เตรียมไปเพื่อเพื่อ ของบ่ได้ เพื่ออุปกรณ์บ่ครบครับผมเตรียมก็เตรียมขึ้นไปนำแน่ครับพวก เป็นพวกหางปลาพวกสลิปต่อสายพวกนั้นพวกนี้ครับเกิดว่าซื้อมาจำกัดครับบางเทื่อก็อาจสิ ย่ำผิดหัวหรือว่าย่ำสายตึงสายนั้นสายนี้ไปนิดนึงก็สิได้ เอาไปใส่นะครับเนาะเผื่อเราจำผิดสิวเกิดขึ้นครับ สิวครับขึ้นนำหน้าผากขึ้นนำนั่นนำนี่ครับขอบหูเจ็บครับ เป็นสิวสิวแตกหนุ่ม <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามแลงเฮา มื้อนี้เงียบครับมื้อนี้มาถ่าย มาถ่ายคลิปแล้วเงียบครับบ่มีนกเมื่อวานนี้นกอยู่ต้นกระทุ่ม ต้นกระทุ่มต้นนี้หลายครับนกเขาว่านนี่ นกหลายครับมาฮ้องนก อัญชันนกกวักนกไก่นานกไก่ดำนะครับนกอีโก้งครับฮ้องว่านนี่ฮ้องหลายหลายแต่มื้อนี้บ่มีครับ เงียบกริบเลย บ่ต้องตกใจครับ สังกะสีบ้านป้าบ้านบ้านฮ้างนี้ ห้อยคันนั่นแหละครับผมน้ำท่วมปีที่แล้ว ห้อยนั่นเลย ครับ เดี๋ยวมันเป็นสนิมนั่นนะครับเนาะน้ำท่วม ปีที่แล้วก็ท่วมตั้งแต่เดือน วันที่แปดกันยาครับ ถึงวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกธันวาครับ พอกลับมาปีใหม่นี่ ถนนก็แห้งกว่านี้แหละครับผมแต่ว่าก็ยังมีน้ำในนิดนึงอยู่ตามแอ่งที่มันขังเป็นแอ่งหน่อยๆเนาะน้ำถนน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยกำนันเพิ่นว่าปีใหม่น้ำต้องลดมันก็เฮ็ดให้ลดได้อีหลีครับผม อาจจะเป็นน้ำแบบมันกักไว้แน่โน่นนี่นั่นแน่นะครับเพราะว่าปีปีที่แล้วเนาะน้ำเหนือน้ำทะเลมันหนุนพร้อมน้ำเหนือก็มาครับผมและอีกอย่างหนึ่งเขื่อน เขื่อนกระเสียวบ่ปล่อยน้ำมานะครับปีที่แล้วนี่ ก็เลยน้ำหลายนิดนึง แม่นบ่แม่นเขื่อนกระเสียวบ่ปีที่แล้วนี่บ่แน่ใจครับอาจสิจำผิดจำถูก ก็ปีนี้โชคดีครับผมถ้าบ่ท่วมนี่ก็ หลังลอยกระทงก็คือ เป็นอันจบกันเนาะครับบ่ต้องลุ้นน้ำแล้วก็คือลดแล้ว ก็ภาวนาครับบ่อยากให้ขึ้นสูงกว่านี้ อายุเท่านี้ก็พอได้พอไปพอมาอยู่ครับผม บ่ต้องเอาจอดรถออก เออ บ่ต้องเอารถออกไปจอดข้างนอก แล้วก็ มันก็ใช้มอไซค์ใช้รถใหญ่ได้ปกติ มันก็บ่มีหยังครับบ่มีปัญหาหยังเนาะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องของที่ใช้เฮ็ดงานอุปกรณ์เฮ็ดงานเนี่ย อันใดที่บ่ใช้ก็คัดทิ้งไปเบิดครับผม ขายของเก่าไปนำเนาะ พวกที่บ่เคยใช้ทุกปีนั่นเก็บไว้เบิดครับจนรกเรือน เอาขึ้นบนบ้านก็จนเต็ม ปีนี้ก็คัดทิ้งหลายครับผม บ่ไว้ครับ เพราะว่ามันไว้หลายปีแล้วบ่ได้ใช้งานอีกอย่างหนึ่งมันก็ถูกน้ำถูกเป็นสนิมเป็นนั่นเป็นนี่แหน่ ก็จะทิ้งนะครับ ก็ครับบรรยากาศแลงๆครับน้ำลดลงมาก็ รู้สึกว่า ใจขึ้นนิดนึงครับ ชื่นขึ้นนิดนึง ก็อยากมันแห้งพู้นล่ะครับผมอยากปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่อีกแหล้วเนาะ ตอนนี้ผักเราก็เก็บเก็บไปเรื่อยครับก็สิเบิดแล้วร่อยหรอแล้วถ้าปลูกทิ้งไว้ก็พอดีครับ ถ้าน้ำลดลงมาปลูกทิ้งไว้ก็ พอได้พอได้ใช้ครับไปซื้อผักอยู่ตลาดก็แพงครับผมแพงหลาย นิดเดียวครับซื้อแพงซื้อมาไว้ก็บางเทื่อก็บ่ทันได้เฮ็ดกินซ้ำมัน มันเหี่ยวครับใส่ตู้เย็นไว้มันเหี่ยวมันเน่ามันก็เฉา สู้เราปลูกไว้แล้วก็เราอยากกินยามใดเราก็ เด็ดกินได้เนาะ ตะไคร้ก็ เหลือครับกอเอาไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่ ตะไคร้กะเพราก็ยังเหลือครับเม็ดเมิดก็เก็บไว้เบิดเนาะที่ถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับผมเก็บเม็ดไว้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอตัวครับขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกับนั่นกับนี่อาจสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับผมเพราะว่าบนบ้านก็มีเสียงครับเอะอะโวยวายโครมครามกันคือเก่าครับฮ้องกีกากีกากันอยู่ ก็ คือว่าแหละเนาะ ก็บ่เป็น มีความสงบก็บ่แม่นบ้านตัวเองก็คือบ่แม่นบ้านตัวเองแหละครับผม ก็สิได้ ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนย่างตอนนั้นเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆอากาศดีๆเอ่อ บรรยากาศดีๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับอยู่บนบ้าน ที่บ่เสียงดังบ่มีนั่นมีนี่ครับอยู่โล่งๆ ถ่ายการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เบิ่งเนาะ สำหรับก้อยไก่ก็ก้อยง่ายๆครับผมผู้ใดเป็นคนอีสานก็น่าสิรู้ครับก้อยใส่บักม่วงก็คือยำคือลาบนะครับผม แต่เราใส่บักม่วงแทนบักนาวเนาะก็สิใส่ข้าวคั่ว พริกป่นนี่แหละครับ พริกซอย หอมนี่ครับต้นหอมผักชีพวกนี้ครับใบผัก ผักชีผักชีใบเลื่อยครับ ผักชีฝรั่งครับแล้วก็ ใส่ สะระแหน่นะครับผมใส่เกลือนิดนึงน้ำปลานิดนึงครับแล้วก็น้ำปลาแดกหน่อยนึงครับขยำคั้นใส่บักม่วงครับแซ่บๆนะครับเนาะ ครับผมสำหรับ อี พี นี้สิขอตัวลาครับผมพ้อกัน อี พี ต่อไปครับมื้ออื่นเช้าไปเฮ็ดงานการเดินทางไปเฮ็ดงานพร้อมแล้วก็อยู่หน้างานเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับผมเพราะว่ามีทีมงานมาซอยอีกสามกับทั้งผมเองก็เป็นสี่คนก็น่าสิ เผื่ออาจสิเอิ้นหมู่มาอีกผู้หนึ่งก็ได้เผื่อมานั่งเล่นมานั่นมานี่นำกันก็สิมีโอกาสมีเวลาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับการเฮ็ดงานเนาะ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็โชคดีครับผมมีความสุขครับนอนหลับฝันดีนะครับเด้อ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ ช่วยดันช่องให้มันถึงสองร้อยนะครับ สิเบิดปีอีกแล้วครับยังบ่ถึงสองร้อยอยู่ยอดขึ้นยอดลงอยู่เรื่อยครับผมก็บ่รู้คือกันว่าสาเหตุใดคือว่ามีคนถอนตัวบ่เบิ่งเนาะ ครับผม โชคดีสวัสดีครับ